ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาเช่นเคยนะครับ วันนี้มีมาฝากกัน ห้า คู่ครับ ที่น่าสนใจก็เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษแหละครับนิวคาสเซิลวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของไบรตันนะครับนิวคาสเซิลจะยึดพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกได้หรือไม่นะครับ ทางด้านของไบรตันก็ทำต้องทำคะแนนนะครับเพื่อที่จะแย่งเข้าถ้วยยุโรปนะครับ อีกสี่คู่ที่เหลือเป็นทางด้านของศึกยูโรปาลีกนะครับรอบรองชนะเลิศเล็กที่สองนะครับแข่งพร้อมกันเลยนะครับใครจะได้เข้าไปชิงกันนะครับ คู่แรกครับเซบีย่ากับยูเวนตุสนะครับคู่ที่สองเป็นเลเวอร์คูเซ่นกับโรม่านะครับคู่นี้เนี่ยมันต้องมีอิตาลีหนึ่งทีมแน่นอนนะครับที่ขึ้นไปชิงนะครับหรือว่าจะไม่มีสักทีมเลยวันนี้มาตัดสินกันนะครับอีกหนึ่งถ้วยก็เป็นทางด้านของยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบรองชนะเลิศเช่นเดียวกันนะครับนัดที่สอง AZ อัลค์มาร์ครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมนะครับทีมหนึ่งเดียวจากอังกฤษนะครับที่ยังอยู่ใน ถ้วยนี้นะครับนัดแรกเวสต์แฮมได้เปรียบมานะครับอีกหนึ่งคู่ครับคู่สุดท้ายเป็นบาเซิลเจอกับทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับทีมจากอิตาลีนะครับทั้งหมดห้าคู่นะครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับสำหรับท่านนักลงทุนท่านไหนนะครับสนใจที่จะรับทรรศนะเพิ่มเติมหรือบทวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี ไอ พี ของเราสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับพรีเมียร์ลีกค่ำคืนนี้ครับตีหนึ่งครึ่งนะครับนิวคาสเซิลเจอกับทางด้านของนกนางนวลไบรตันนะครับบ้านของนิวคาสเซิลวันนี้จะออกมาเป็นยังไงสำหรับผลวันนี้นะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดในบ้านของไบรตันนะครับเสมอไป ศูนย์ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นเป็นนิวคาสเซิลครับชนะได้ในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับนัดนี้มาเล่นในบ้านของนิวคาสเซิลนะครับเป็นนัดตกค้างของไบรตันนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับ นิวคาสเซิลเพิ่งเสมอมากับลีดยูไนเต็ดนะครับแบบสุดมันนะครับสองประตูต่อสองก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับอาร์เซนอล สองศูนย์ นะครับในบ้านล่าสุดนะครับชนะทางด้านของที่ชนะนะครับชนะเซาท์แฮมป์ตันไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเอเวอร์ตันชนะได้ สี่หนึ่ง ชนะสเปอร์ได้ถึงหกประตูต่อหนึ่งช่วงหลังนี้มาสะดุดนะครับทางด้านของไบรตันครับนัดล่าสุดเซอร์ไพรส์นะครับบุกไปเยือนอาร์เซนอลชนะมาได้สามประตูต่อศูนย์นัดนี้ก็เป็นเกมเยือนอีกหนึ่งนัดนะครับก่อนหน้านั้นแพ้เอเวอร์ตันคาบ้านไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับ มีทั้งแพ้มีทั้งชนะปะปนกันไปนะครับสำหรับทางด้านของไบรตันฟอร์มยังไม่คงที่เท่าไหร่นะครับเปอร์เซ็นต์การชนะโอกาสการชนะวันนี้ทางด้านของนิวคาสเซิลดูดีกว่านะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของไบรตันอยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตารางคะแนนครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลได้เปรียบกว่านะครับนัดนี้เป็นนัดที่สามสิบหกทางด้านของไบรตันอยู่ที่นัดสามสิบสี่นะครับนิวคาสเซิลอยู่อันดับสามมีหกสิบหกคะแนนนะครับ ยังต้องลุ้นพื้นที่ยุโรปกับทางด้านของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะครับทางด้านของไบรตันลุ้นที่จะเล่นบอลยูโรป้านะครับอยู่อันดับที่หก มีห้าสิบแปดคะแนนนะครับแข่งไปสามสิบสี่นัดนัดนี้สามสิบห้านะครับนำหน้าทางด้านของท็อตแนมฮอสเปอร์อยู่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับก็ยังต้องลุ้นอยู่นะครับทางด้านของไบรตันมีแอสตันวิลล่าอีกหนึ่งทีมนะครับที่จะมาแย่ง ถ้วยกันนะครับแย่งพื้นที่กันนะครับในฤดูกาลนี้นะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านนะครับขาดตัวหลักอย่างลองสตาฟนะครับลิชชี่นะครับทางด้านของไบรตันเนี่ยขาดกำลังหลักอย่างชอลลี่มาร์คนะครับสำคัญทีเดียวนะครับขาดคนนี้เนี่ยทีมแกว่งไปหลายรอบแล้วนะครับผู้เล่นวันนี้ครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของนิวคาสเซิลนะครับมาในรูปแบบ สี่ สาม สาม นะครับ กองหลังสี่ตัวเช่นเคยนะครับมีบอตแมนนะครับ ฟาเบียนแชร์นะครับทางด้านขวาเป็นทริเปียเช่นเคยทางด้านซ้ายเป็นแดนเบิร์นนะครับกลางสามคนกิมมาไลส์นะครับโจลิงตันแล้วก็โจวิลล็อกนะครับเกมรุกด้านหน้าครับวันนี้ได้ ไอซักนะครับมาอยู่ทางด้านของฝั่งซ้ายครับดังด้านขวาเป็นเมอร์ฟี่ครับหน้าเป้าเป็นคาลัมวิลสันนะครับ ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลจัดทัพมาค่อนข้างที่จะเต็มทัพทีเดียวนะครับทางด้านของไบรตันนะครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหลังสี่ตัวครับเซนเตอร์เนี่ยมีเลวิสดังนะครับโควิลนะครับ ทางด้านขวาเป็นชัยไซโดทางด้านซ้ายเป็นเอสตูปินยานนะครับที่ฟอร์ม ขึ้นมาค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับเก็บกวาดหน้ากองหลังมีทางด้านของปาสกาลกอฟนะครับ แล้วก็ทางด้านของกิลมอร์ เกมรุกนะครับมีแม็กอลิสเตอร์นะครับนำทัพมานะครับในการเป็น playmaker ในวันนี้ครับมาในรูปแบบ diamond นะครับทางด้านขวาเป็นมิตูมะทางด้านซ้ายเป็นเอนซิโซนะครับหน้าเป้าเป็นทางด้านของเดนิสอุนเดฟนะครับผมทางด้านของไบรตันก็น่าสนใจทีเดียวนะครับวัดกันตัวต่อตัวเทียบกันชั้นต่อชั้นแล้วเนี่ยปัดหัวตัวเท่านะครับสำหรับทางด้านของการจัดทีม สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่นะครับไปดูราคากันต่อเลยครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของนิวคาสเซิลครับเปิดราคามาค่อนข้างที่จะขาดทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับหลังจากที่ฟอร์มของทั้งคู่นะครับเข้าที่เข้าทางแล้วเหลาร้อยหลามองว่ายังค่อนข้างที่จะสูสีทีเดียวนะครับทางด้านของนิวคาสเซิลครับต้องสามแต้มเท่านั้นเพื่อที่จะยึดตำแหน่งพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกหนีห่างจากลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับทางด้านของไบรตันก็ยังมีการบ้านให้ทำนะครับต้องเก็บคะแนนไปจนถึงนัดสุดท้ายนะครับราคาหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นราคาปปขาวนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิลสกอร์สูงอยู่ที่สามลูกเต็มครับน้ำเต็มนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งครับน้ำเต็มเช่นกันนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลามองว่าครับนิวคาสเซิลนะครับเกมบุกค่อนข้างที่จะจัดจ้านนะครับตัวสำรองก็ยังมีโอกาสที่จะแก้เกมได้อยู่นะครับทางด้านของไบรตัน หลังจากที่ฟอร์มกลับมาแล้วนะครับ การเล่นการ ต่อบอลนะครับเข้าขากันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีทางด้านของมิตุมะเนี่ยแหละครับลากเลื้อยริมเส้นได้ด้วยนะครับทางด้านของแบ็กเนี่ยมีเอสตูปินยานนะครับช่วงนี้เนี่ยฟอร์มเนี่ยดีเหลือเกินนะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับเจ้าบ้านนิวคาสเซิลไม่ยอมแน่ๆครับต่อขาดแบบนี้น่าสนใจทีเดียวนะครับก่อนเตะเช็คราคากันอีกทีหนึ่งแต่ ที่จะให้ชอบเนี่ยชอบไปทางด้านของเจ้าบ้านนะครับถึงแม้ว่า ส่วนมากเนี่ยจะเชียร์ไปทางด้านของไบรตันนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ ชอบการสไตล์ทำทีมแล้วก็ผู้เล่นนะครับของไบรตันหลายคนเนี่ยเป็นดาวรุ่งแล้วก็ทำฟอร์มได้ค่อนข้างที่จะดีแต่คู่นี้ครับขออนุญาตครับวันนี้เนี่ยขอต่อไปที่นิวคาสเซิลนะครับราคาปอปอครับน้ำขาวนะครับสกอร์สูงเนี่ยก็น่าจะทดกันไว้สักหน่อยนะครับสองลูกครึ่งควบสามน้ำขาวเช่นกันครับน้ำสวยๆก็ยังพอที่จะลุ้นได้อยู่นะครับสำหรับของคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่นิวคาสเซิลครับราคาปอปอครับจังหนับรับตังกันในคู่แรกครับไปต่อกันที่ยูโรปาลีกนะครับคู่นี้เลยครับเซบีย่าครับกับทางด้านของยูเวนตุสนะครับตีสองตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยคู่นี้ก็นัดแรกเจอกันมาก็เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยฤดูกาลปี สองพันสิบหกนะครับเป็นยูเว่ครับมาเยือนเซบีย่าแล้วก็ชนะได้นะครับสามประตูต่อหนึ่งโดยที่นัดแรกเนี่ยเสมอกันศูนย์ศูนย์นะครับจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือไม่นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับชนะกันมาในลีกทั้งคู่เก็บคลีนชีทด้วยกันมาได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับทางด้านของเซบีย่าไปเยือนเรอัลบายาโดลิดชนะมาได้ถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับทางด้านของยูเว่ชนะเครโมเนเซ่มา สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกันนี่แหละครับแล้วก็นัดนี้ก็วนกลับมาเจอกันนะครับทางด้านของยูเว่ครับช่วงหลังนี่ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับถึงแม้ว่าจะยิงได้น้อย แต่ก็ชนะแฮนดิแคปชนะขาดบ้างนะครับทางด้านของเซบีย่าครับมีแพ้ให้เห็นอยู่นะครับในการแพ้กับกิโรนา สองศูนย์ นะครับในบ้านของตัวเองที่เหลือเก็บทีมใหญ่ๆอย่างแอตเลติกบิลเบานะครับบียาริลนะครับรอบก่อนหน้านั้นก็ผ่านแมนยูมานะครับในบ้านเนี่ยชนะถึง สามศูนย์ นะครับเปอร์เซ็นต์การชนะเรทการชนะวันนี้สูสีนะครับทางด้านของเจ้าบ้านเซบีย่าครับโอกาสชนะอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของยูเว่อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับค่อนข้างที่จะสูสีกันพอสมควรนะครับราคาออสของเซบีย่าเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสี่ เท่านะครับทางด้านของยูเว่อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เป็นรองพอสมควรนะครับผู้เล่นของทั้งคู่ครับเจ้าบ้านก่อนนะครับที่โดนแบนก็เป็นอิลิกลามิล่านะครับโดนแบนไปนะครับที่เหลือก็เป็นมาเก๊านะครับจอร์ดานนะครับทางด้านของยูเว่นะครับเจ็บไปหลายคนนะครับสำคัญสำคัญก็เป็นทางด้านของโบนุชชีนะครับส่วนผู้เล่นตัวจริงวันนี้ครับเจ้าบ้านเซบีย่ามาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหลังสี่ตัวครับ ฟอร์มค่อนข้างที่จะดีพอสมควรนะครับรวมถึงทางด้านของผู้รักษาประตูนะครับเก็บคลีนชีทมาได้หลายนัดแล้วนะครับในแดนกลางวันนี้ส่งมาเก็บกวาดหน้ากองหลังเนี่ยสองคนนะครับมีราคิติชกับเฟอร์นันโดนะครับวางตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะอาจจะต้อง เป็นเกมรับแล้วก็รอสวนกลับนะครับเกมรุกครับมีทางด้านของโอลิเวอร์ตอเลสนะครับ เป็นเพลย์เมเกอร์ทางด้านขวาเป็นทางด้านของโอคัมโปสนะครับทางด้านซ้ายเป็นแบนกิลนะครับกองหน้าคนสำคัญเช่นเคยครับเป็นเอ็นเนสลี่นะครับทางด้านของยูเว่ครับมาในรูปแบบ สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง นะครับหลังสามตัวครับแล้วก็ใช้ฟูลแบ็กเติมขึ้นสุดลงสุดนะครับทางด้านขวาที่ฟอร์มดีๆก็เป็นทางด้านของ คาดาโดแหละครับฟูลแบ็กทางด้านขวานะครับมีทางด้านของดานิโล support นะครับ กองกลางวันนี้มีทางด้านของเมเลติครับโลกาเตลลี่นะครับราบิโอนะครับแล้วก็ทางด้านของ คลอสติกครับหน้าต่ำเป็นดีมาเรียนะครับวางหน้าเป้าวันนี้เป็นเวลาโฮวิดนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับ setup นี้ของยูเว่นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงวันนี้เนี่ย มาเนี่ย น่าสนใจทีเดียวครับคู่นี้ครับ คนหนึ่งต้องทำเกมรุกเข้าใส่นะครับคนหนึ่งต้องรอรับสวนกลับนะครับแต่ดูจากผังแล้วเนี่ยทางด้านของยูเว่น่าจะเป็นทีมรับแล้วก็รอสวนกลับโยนบอลยาวมากกว่านะครับทางด้านของเซบีย่าอาจจะใช้บอล ต่อกันนะครับ หนึ่งสอง เข้าไปทำนะครับก็ต้องมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยแผนใครจะได้ผลนะครับไปดูราคากันต่อครับคู่นี้เป็นทางด้านของเซบีย่านะครับเปิดราคาที่ราคาปปนะครับหลังจากที่เปิดราคามาที่ราคาครึ่งลูกนะครับไหลลงมาเล็กน้อยนะครับรวมถึงทางด้านของราคาค่าน้ำด้วยอยู่ที่น้ำล้นนะครับทางด้านของยูเว่น้ำบวกสิบเกือบน้ำขาวนะครับสกอร์สูงคู่นี้อยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับก็อยู่ที่ว่าใครจะเปิดเกมก่อนนะครับ ไม่มีใคร เล่นกันเนี่ยน่าจะเล่นกันอย่างระมัดระวังตัวมากกว่านะครับใครพลาดเนี่ยตามยากทีเดียวนะครับความเขี้ยวของบอลยุโรปแล้วยิ่งทางด้านของเซบีย่ามาเจอยูเว่ช่วงนี้ด้วยนะครับเซบีย่าก็ไม่ธรรมดานะครับนัดล่าสุดก็ชนะมาได้ถึงสามประตูต่อศูนย์คู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับครึ่งแรกอาจจะดูเชิงกันก่อนนะครับแล้วก็ต้องมารอดูกันในช่วงสิบนาทีสุดท้ายหรือสิบห้านาทีสุดท้ายในครึ่งหลังนี่แหละครับว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับบอลจะกระเด้งกระดอนไปฝั่งไหนนะครับทางด้านของยูเว่ครับมีทีเด็ดขาดอยู่ในทางด้านของ ลูกตั้งเตะนะครับมีทั้งวลาโฮวิชแล้วก็ดีมาเรียนะครับแถวกรอบเขตโทษก็มีลูกยิงไกลที่น่าสนใจทีเดียวนะครับทางด้านของเซบีย่ามีการเข้าทำที่ดูดีนะครับสุดเส้นการครองบอลนะครับการต่อชิ่งกันเข้าไปทำในพื้นที่สุดท้ายนะครับวันนี้ก็ต้องมาวัดกันนะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับด้านของเซบีย่าครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับปราบทีมแข็งแกร่งมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ถ้วยนี้เนี่ยเป็นของเขาเลยครับเป็นถ้วยประจำของเซบีย่านะครับขึ้นชื่อว่าเซบีย่าก็คู่กับยูโรป้าอยู่แล้วนะครับแต่คู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับยูเว่น่าจะอาศัยความเขี้ยวเลยครับในนัดนี้เก้าสิบนาทีอาจจะไม่แพ้นะครับอาจจะเสมอกันไปเพราะงั้นคู่นี้ให้รองที่ยูเวนตุสครับราคาปปครับในคู่นี้ครับขออนุญาตกินหูแล้วกันนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับในยูโรป้านะครับเลเวอร์คูเซ่นครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโรม่านะครับตีสองตรงครับเช่นเดียวกันนะครับแข่งพร้อมกันเลยนะครับคู่นี้เจอกันมาล่าสุดเป็นโรม่านะครับได้เปรียบมาในนัดแรกครับชนะมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในบ้านก่อนหน้านั้นเจอกันในฤดูกาลปี สองพันสิบห้า นะครับก็เป็นทางด้านของโรม่านะครับที่ผ่านเข้ารอบไปได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับเสมอกันมาในลีกเหมือนกันทั้งคู่นะครับเป็นทีมเยือนเหมือนกันทั้งคู่นัดนี้โรม่าเป็นเกม นัดเยือนในนัดที่สองนะครับในลีกเนี่ยเลเวอร์เสมอสตุตการ์ดมาครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นในลีกแพ้ให้กับโคโลนคาบ้านครับช่วงนี้ยังงมหาฟอร์มตัวเองยังไม่เจอเท่าไหร่นะครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นทางด้านของโรม่าครับหลังจากที่ชนะเลเวอร์มานัดล่าสุดเสมอโบโลญญานะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยก็สะดุดมาเหมือนกันนะครับมีแพ้ทั้งอินเตอร์นะครับเสมอมอนซ่าเสมอเอซีมิลานนะครับแพ้ให้กับทางด้านของอาตาลันตาด้วยนะครับเปอร์เซ็นต์การชนะโอกาสการชนะสื่อต่างประเทศให้เลเวอร์คูเซ่นอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทางด้านของโรม่าอยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์ odds ทางด้านของเลเวอร์ครับดูดีกว่านะครับอยู่ที่สองเท่านะครับทางด้านของโรม่าอยู่ที่ สามจุดเก้า เท่าไม่ถึงสี่เท่านะครับก็ยังมีโอกาสที่ว่าจะเสมอกันใน เก้าสิบ นาทีนะครับทางด้านของผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยขาดตัวหลักไปหลายคนนะครับเจ็บนะครับไปถึงห้าคนทีเดียวทางด้านของ โรม่าครับยังต้องรอเช็คอาการบาดเจ็บของเกมรุกหลายคนอย่างดิบาล่าครับเอลชาลาวีรวมทั้งทางด้านของยอเรนเต้คลาสดอปนะครับลูกทีมของมูรินโญ่วันนี้นะครับจะเป็นยังไงนะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของทั้งคู่ครับเลเวอร์คูเซ่นมาในรูปแบบ สาม สี่ สาม นะครับตามสไตล์ถนัดของสไตล์เยอรมันแหละครับหลังสามตัวนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับเปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงถึง เจ็ดจุดสอง นะครับ ทั้งหมดสามคนเลยนะครับถือว่าแข็งแกร่งทีเดียวนะครับกองกลางวันนี้ครับมีทางด้านของพาราซิออสนะครับยืนคู่กับทางด้านของเดมาเบียนะครับทางด้านขวาเนี่ยได้ทางด้านของเฟิร์มปงครับทางด้านซ้ายเป็นแบ็กเกอร์นะครับกองหน้าวันนี้ใช้ทางด้านของเดียบี้ครับ แล้วก็ฟอร์มดีๆอย่างฟลอเรนซ์เวิร์สนะครับอยู่ทางด้านขวานะครับน่าจับตามองเป็นอย่างมากครับ ฟอร์มในช่วงหลังเฉพาะตัวดีนะครับแต่ฟอร์มทีมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหน้าเป้าใช้ทางด้านของ โฮเซกนะครับ ทางด้านของโรม่านะครับมาในรูปแบบ สาม ห้า สอง ครับมูรินโญ่จัดทัพมาสู้เลยนะครับใช้หลังสามตัวครับมีคริสมอลลิงครับมันชินี่ ไอบาเนสนะครับ กองกลางวันนี้ได้บริการของคริสเซนเต้มานะครับเปเลกินี่ แล้วก็มาติดนะครับความเก่าเนี่ยจะช่วยให้โรม่าผ่านไปได้หรือไม่นะครับ อัดเกมรับมาสามตัวนะครับเป็นกลางรับธรรมชาติสองตัวนะครับ ทางด้านซ้ายเป็นทางด้านของสปินาโซล่าครับทางด้านขวาเป็น ซิลิกนะครับ กองหน้ายังอยู่เช่นเคยครับแทมมี่อับราฮัมรวมถึงทางด้านของเบลลอตตินะครับ ครบ เกือบ เกือบครบนะครับเกือบเต็มทีมนะครับทางด้านของลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับราคาคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเลเวอร์นะครับเปิดราคาที่ครึ่งลูกน่าสนใจทีเดียวนะครับเพราะว่านัดแรกเนี่ยเลเวอร์แพ้มานะครับนัดนี้ก็ต้องชนะเท่านั้นแหละครับต้องชนะมากกว่า หนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับถึงจะเข้ารอบทางด้านของโรม่าครับถือความได้เปรียบมากกว่าเสมอเข้ารอบนะครับราคาครึ่งลูกของเลเวอร์น้ำเต็มนะครับโรม่าอยู่ที่น้ำขาว ราคาปอปอเลเวอร์อยู่ที่น้ำขาวครับโรม่าอยู่ที่น้ำเต็มถือว่าแฮนดิแคปนี้นะครับเอ็นเอียงไปทางด้านของเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นพอสมควรนะครับสกอร์สูงเนี่ยอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำลบสิบโรม่ามายันแน่นอนครับนัดนี้ครับอาจจะเห็นรถบัสหลายคันหน่อยนะครับทางด้านของโรม่าอยู่ที่เลเวอร์ครับจะเจาะเข้ายังไงนะครับในพื้นที่สุดท้ายนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกคู่นี้น่าสนใจนะครับ ครึ่งควบลูกน้ำขาวนะครับ เกือบเกือบ น้ำขาวนะครับเป็นน้ำบวกสิบนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของเลเวอร์นะครับหลังจากที่สะดุดมาหลายนัดนัดนี้เนี่ย เล่นในบ้านนะครับ โอกาสที่จะชนะเนี่ยยังพอมีครับโดยที่แฮนดิแคปเนี่ยเอื้อเป็นใจพอสมควรนะครับ เลเวอร์เนี่ยเคยหวุดหวิดจะตกรอบมากับแซงกิรุสรอบนึงนะครับแต่พอมาเล่นนัดที่สองเนี่ยชนะท่วมท้นเลยนะครับไม่ประมาทแน่นอนนะครับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับ ส่วนตัวเนี่ยชอบที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ทั้งราคาแล้วก็ทั้งฟอร์มนะครับ แต่ขออนุญาตเชียร์ไปที่โรม่าครับวันนี้ครับรองที่โรม่าครับราคาครึ่งลูกครับเสมอเข้ารอบครับจังหนับรับตังกันไปด้วยนะครับผมในคู่นี้ครับไปต่อที่ถ้วยเล็กน้องสุดท้องของยูฟ่าครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลอักมาครับหนึ่งเดียวเลยนะครับวันนี้มาเจอกับทางด้านของเวสต์แฮมทีมจากอังกฤษหนึ่งเดียวเช่นกันนะครับตีสองตรงนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในบ้านของอาร์เซนอลอักมาอ่าในบ้านของเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมชนะไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับโดยที่โอ้โหเรียกกันว่าฉิวเฉียดนะครับสำหรับแฟนๆเวสต์แฮมนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับนัดนี้มาเล่นในบ้านของอาร์เซนอลอักมาด้วยนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลอักมานัดล่าสุดถล่มคู่แข่งมาในลีกนะครับถึงห้าประตูต่อหนึ่งครับทางด้านของเวสต์แฮมแพ้มาในลีกแพ้กับเบรนท์ฟอร์ดมาครับ สองศูนย์ อาร์เซนอลอักมาเนี่ยชนะเอมเมนมานะครับห้าประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวเปอร์เซ็นต์การชนะวันนี้ครับสูสีกันอีกหนึ่งคู่ครับเหมือนจะจบท้ายด้วยการเสมอด้วยซ้ำนะครับเป็นอาร์เซนอลอักมาครับราคา odds อยู่ที่ สองจุดหก นะครับเวสต์แฮมอยู่ที่ สองจุดหกสาม เฉือนกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ตีออกมาแล้วเนี่ยทางด้านของทีมเยือนนะครับโอกาสชนะอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับอาร์เซนอลมาอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับห่างกันนิดเดียวเท่านั้นนะครับผู้เล่นวันนี้ครับเจ้าบ้านเนี่ยเราใช้ความฟิตแค่สองคนเท่านั้นนะครับทางด้านของเวสต์แฮมครับอาจจะขาดทางด้านของกองหน้าหน้าเป้าอย่างอันโตนิโอนะครับคนฟาวเนี่ยก็ต้องรอเช็คความฟิตนะครับที่เจ็บไปแล้วเนี่ยก็เป็นสกามาก้าครับตัวทำเกมอีกหนึ่งคนนะครับสำคัญอีกหนึ่งคนจัดทัพมาในวันนี้ครับอาร์เซนอลมาในมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับหลังสี่ตัวนะครับเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นเนี่ยเรตติ้งค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเล่นในลีกเนี่ยชนะมาด้วยนัดล่าสุดนะครับกลางเก็บกวาดหน้ากองหลังใช้สองตัวนะครับกลางรุกมีสามตัวนะครับมี playmaker ด้วยนะครับทางด้านของกองหน้าเนี่ยใช้ทางด้านของปาลดิดิสนะครับที่ฟอร์มเนี่ยค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นที่เพ่งเล็งครับกับทีมยุโรปหลาย ทีมเลยนะครับที่จะดึงตัวไปเล่นในฤดูกาลหน้าครับทางด้านของเวสต์แฮมครับมาในรูปแบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับจับชนกันเลยนะครับแผนเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ หลังสี่ตัวครับมีเคิร์ซูมาครับที่หายเจ็บกลับลงมาช่วยทีมได้ครับออกบาน่านะครับยืนคู่กัน ทางด้านขวาเป็นเคเลเฮอร์นะครับทางด้านซ้ายเป็นเครสเวลนะครับ กลางมีซูเชกกับดีแคนไลท์เช่นเคยนะครับกลางทำเกมครับเกมรุกเนี่ยมีโบเว่นนะครับเบนดาม่าปากีต้าครับหน้าเป้าวันนี้ใช้บริการของแดนนี่อิงนะครับเวสต์แฮมนะครับอาจจะไม่เน้นเกมรุกเท่าไหร่นะครับในนัดนี้นะครับเสมอก็เข้ารอบได้เช่นเดียวกันนะครับทางทางด้านของเวสต์แฮมนะครับคู่นี้เปิดราคามานะครับเป็นทางด้านของอาซามาครับเปิดที่ราคาเสมอลบสิบนะครับราคาปปเนี่ยน้ำล้นนะครับเวสต์แฮมอยู่ที่น้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงที่สองลูกครึ่งน้ำลบสิบนะครับสูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มครับน้ำลบสิบเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เนี่ยอาจจะจบกันที่เสมอนะครับทางด้านของอาซาอักมาเนี่ยได้เปรียบที่เล่นในบ้านนะครับถือว่าคู่นี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์เลยครับเวสต์แฮมช่วงหลังๆนี้ก็ยังห่วงแต่ก็ยังห่วงไม่มากนะครับในลีกเนี่ยไม่ไม่ ไม่กังวลนะครับไม่กังวลกับการตกชั้นแล้วนะครับทางด้านของเวสต์แฮมเก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งนัดก็รอดแล้วนะครับแต่บอลถ้วยยุโรปยังถือว่ายังมีความหวังนะครับถ้าชนะนัดนี้นะครับไปยืนรอชิงเนี่ยไปรอคู่ชิงระหว่างบาเซิลกับฟิออเรนติน่าเนี่ยก็ถือว่าไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่นะครับคู่นี้ครับเหล่าร้อยหลามองว่าครับทางด้านของอาซาอักมานะครับเล่นในบ้านถือว่าดุดันทีเดียวนะครับทำฟอร์มมาดีเหลือเกินแล้วก็ในเวทียุโรปเนี่ยชนะทีมใหญ่ๆมาได้หลายทีมด้วยนะครับไม่ถือว่าไม่ประมาทมากนะครับนัดนี้เนี่ยต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะ เข้ารอบนะครับต้องชนะมากกว่าหนึ่งลูกด้วยนะครับถ้าชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับก็ต้องต่อเวลากันนะครับเก้าสิบนาทีครับ คู่นี้น่าจะจบท้ายด้วยการเสมอกันนะครับ แต่ราคานี้ครับเหล่าร้อยหลาเชียร์ไปที่อาซาอักมาครับราคาเสมอครับเจ้าบ้านได้เปรียบนะครับสำหรับทางด้านของอาซาอักมาฟอร์มเนี่ยดุดันเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่อาซาอักมาครับราคาเสมอครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกบาเซลครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสิงห์ม่วงม่วงมหากาฬอย่างฟิออเรนติน่าครับตีสองตรงเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้เจอกันมาครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นบาเซลครับไปเยือนฟิออเรนติน่าชนะมาได้สองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเจอกันในยูโรปาลีกฤดูกาลปี สองพันสิบห้า นะครับใบแดงว่อนถึงสองนัดนะครับเป็นฝั่งฟิออเรนติน่าที่โดนใบแดงนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของบาเซลนะครับที่เข้ารอบไปนัดนี้จะซ้ำรอยหรือไม่นะครับเพราะว่าเลกแรกเนี่ยเหมือน replay เลยนะครับในฤดูกาลปี สองพันสิบห้า นะครับเป็นบาเซลนะครับชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนัดนี้จะเสมอกันหรือไม่นะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับใน ลีกนะครับบาโซเนี่ยบุกไปเยือนเซนต์กันเล่นนะครับแพ้มาถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของฟิออเรนติน่านะครับ ชนะอูดิเนเซ่มา สองศูนย์ นะครับนัดนั้นเนี่ยหนักทีเดียวนะครับมีใบแดงด้วยนะครับฝั่งละใบที่เหลือในลีกของตัวเองนะครับบาโซนี่ก็แพ้มาสองนัดติดในลีกแล้วนะครับแพ้ซูริกนะครับใบแดงถึงสามใบเลยครับนัดนี้เดือดแน่นอนนะครับทางด้านของฟิออครับเกมเยือนนัดล่าสุดในลีกเนี่ยไปเยือนนาโปลีนะครับแพ้มานะครับนัดล่าสุดก็แก้ตัวมาได้เลยครับเปอร์เซ็นต์การชนะครับทางด้านของโอกาสชนะเนี่ยให้ไปทางด้านของฟิออเรนติน่าครับชนะโอกาสเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสูงทีเดียวนะครับทางด้านของผู้เล่นครับอยู่กันครบทีมเลยครับของทั้งคู่นะครับทางด้านของบาเซลจัดทัพมาในรูปแบบ สามหนึ่งสี่สอง นะครับอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะครับแต่ก็ได้ผลมาโดยตลอดนะครับใช้เป็นสต็อปเปอร์นะครับมายืนหน้าทางด้านของกองหลังนะครับเป็น ตูรันซันก้านะครับน่าจับตามองทีเดียวนะครับกองกลางสี่คนนะครับแล้วก็ใช้หน้าคู่ครับวันนี้รุกเข้าใส่ทางด้านของฟิออนแน่นอนนะครับ บาเซลเปิดเกมแน่นอนครับในวันนี้ทางด้านของฟิออครับมาในรูปแบบ สี่สองสามหนึ่ง นะครับ ฟอร์มทีมมาแบบมาตรฐานของฟิออเลยครับหลังสี่ตัวนะครับ กองกลางห้าคนนะครับ เก็บกวาดหน้ากองหลังสองคนเนี่ยเป็นทางด้านของอัมราบัตกับทางด้านของ แมนดาโกล่านะครับ ทางด้านขวาเกมรุกมีไอคอนนี่นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นกอนซาเลสนะครับเพลย์เมเกอร์วันนี้ใช้บริการทางด้านของโบนาเวนทูล่านะครับหน้าเป้าเป็นแคปบรอลนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าทางด้านของฟิออเรนติน่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหน้าเป้าเป็นอาตูนะครับไม่ใช่แคปบอลนะครับ ขอโทษทีนะครับที่อ่านผิดนะครับไปดูราคากันต่อเลยนะครับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับเปิดราคามาที่ครึ่งควบลูกครับโอ้โหต่อค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับน่าจะเป็นที่บาเซลเลยครับแพ้ในลีกมาสองนัดติดนะครับแล้วก็แพ้เยอะด้วยนะครับราคาฟิออเรนติน่าเลยสูงถึงครึ่งควบลูกนะครับความพร้อม ฟอร์มเนี่ยฟิออเรนติน่าช่วงหลังทำมาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสกอร์สูงอยู่ที่สองครึ่งควบสามนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับสกอร์สูงนะครับน้ำเนี่ยเกือบเกือบลบสิบนะครับทางด้านของฟิออเรนติน่าราคาต่อครึ่งควบลูกเนี่ยอยู่ที่น้ำลบสิบนะครับราคาครึ่งลูกอยู่ที่น้ำบวกสิบเอ็นเอียงมาทางด้านของฟิออชัดเจนนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกอยู่ที่หนึ่งลูกเต็มน้ำบวกสิบนะครับคู่นี้เหลาร้อยหลาชอบไปที่ฟิออเรนติน่านะครับฟอร์มเนี่ยดีนะครับทางด้านของบาเซลก็มีเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับปราบทีมใหญ่ๆมาได้หลายทีมเช่นกันนะครับคู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองว่าครับบาเซลเล่นในบ้านนะครับน่าจะเอาตัวรอดได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับขออนุญาตรองไปที่บาเซลครับราคาครึ่งควบลูกครับเอาหูเข้าแลกครับในคู่นี้ครับครบจบเรียบร้อยทั้งหมดห้าคู่นะครับในค่ำคืนนี้ไปทบทวนกันอีกทีหนึ่งครับห้าคู่วันนี้ประกอบไปด้วยทางด้านของนิวคาสเซิลกับไบรตันนะครับนิวคาสเซิลจำเป็นต้องชนะเท่านั้นเพื่อที่จะมีคะแนนห่างจากทางด้านของแมนยูแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับไบรตันฟอร์มยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับมีชนะบ้างแพ้บ้างนะครับถ้าแพ้แพ้ย่อยยับเลยนะครับคู่นี้ก็ให้ ไปที่นิวคาสเซิ่ลครับราคาครึ่งลูกครับคู่สองเซบีย่ากับยูเว่นะครับเซบีย่าเล่นในบ้านนะครับเมื่อไหร่เนี่ยได้ยิงได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ชนะทีมหลายทีมมาด้วยนะครับถ้วยนี้ก็ส่วนมากก็เป็นทางด้านของเซบีย่าครับเข้าชิงโดยตลอดนะครับแล้วก็ได้แชมป์ตลอดนะครับแต่ราคาเนี่ยเปิดราคามาที่ราคาเสมอไหลที่ราคาปปเจอกับยูเว่เนี่ยความเคี่ยวเลยครับทางด้านของยูเว่วันนี้ตัวจริงลงสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยน่าสนใจทีเดียวสำหรับ line up นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่ยูเว่ครับราคาปปนะครับเอาหูเข้าแลกครับคู่ต่อไปครับเลเวอร์คูเซ่นกับโรม่านะครับเลเวอร์คูเซ่นวันนี้เนี่ยเปิดราคามาค่อนข้างที่จะแรงนะครับอยู่ที่ครึ่งลูกนะครับนัดแรกเนี่ยโรม่าได้เปรียบมาชนะที่ หนึ่งศูนย์ เสมอเข้ารอบครับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่นะครับวันนี้เนี่ยแพ็กเกมรับแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่โรม่านะครับราคาครึ่งลูกนะครับสกอร์ต่ำทดไว้เลยนะครับคู่นี้ครับต่อไปครับอาร์เซนอลมากับเวสต์แฮมนะครับนัดแรกเวสต์แฮมได้เปรียบมานะครับเสมอเข้ารอบอักมาเนี่ยทำเกมบุกเข้าใส่แน่นอนนะครับนัดนี้เนี่ยเปิดเกมแรกกันแน่นอนนะครับสกอร์สูงน่าจะมานะครับในคู่นี้ราคาเสมอสำหรับอักมานะครับเป็นรองแค่ลีกต่ำกว่านะครับมาตรฐานทีมน้อยกว่านะครับทางด้านของเวสต์แฮมมาตรฐานทีมดีกว่าอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ชอบไปที่แอสเซอักมาครับราคาเสมอครับ ในคู่นี้ครับ คู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายนะครับเป็นทางด้านของบาเซลกับฟิออเรนติน่าฟิออเรนติน่าเปิดราคามาค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวครับบาเซลเล่นในบ้านชนะมาในนัดแรกนัดนี้เสมอเข้ารอบฟิออเรนติน่าทำเกมบุกเข้าใส่แน่นอนครับ ที่ราคาแฮนดิแคปสูงขนาดนี้ก็เป็นที่บาเซลเลยครับสองนัดหลังเนี่ยแพ้แบบถล่มทลายเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังเชื่อว่าบาเซลน่าจะยันเสมอได้ครับให้ รองที่บาเซลครับราคา ครึ่งควบลูกครับเอาหูเข้าแลกกันอีกเช่นเคยครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ห้าคู่ของเรานะครับเหลาร้อยหลานะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอฝากไว้หนึ่งช่องทางครับในทางด้านของ ไลน์ แอดของเรานะครับร่วมสนับสนุนช่องทางธรรมชาติของเราด้วยนะครับแอดกันเข้ามาได้นะครับสอบถามทีเด็ดสอบถาม วี ไอ พี นะครับรวมไปถึงทางด้านของมีทรรศนะเพิ่มเติมวิเคราะห์เพิ่มเติมก็ทักกันมาได้ที่ ไลน์ แอดครับ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับคิดถึงทีเด็ดคิดถึงเราครับเหลาร้อยหลาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ